สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทั้งหลาย ก็สำหรับโชคชะตาของคุณในช่วงปักษ์แรก สิบห้า วันแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนะคะ และก็ถือว่าในเรื่องของปัญหาภาระต่างๆ ก็จะยังเยอะอยู่เช่นกัน เพราะว่าดวงดาวโดยส่วนใหญ่เนาะ ยังโคจรยังรวมตัวกันอยู่ในภพอริค่ะ ก็แปลว่ามันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้อยู่ตลอด ทั้งจากลูกหลาน บริวาร คนใกล้ตัว แต่เอาละค่ะ การที่ดาวพุธโคจรอยู่ในภพอรินั้น ดาวพุธจะมีมาตรฐานเป็นทั้งราชาโชค เป็นทั้งมหาจักร นั่นก็แปลว่าชาวมีนจะเอาอยู่สู้ไหวนะคะ และคุณก็จะได้ใช้ทุกความสามารถที่มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะ การเจรจาต่อรอง และด้วยไหวพริบที่คุณมีนี่ล่ะค่ะ จะทำให้คุณสามารถทำงานที่มันยากได้สำเร็จ และสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาที่มีออกไปได้ และดวงชะตาของชาวมีนก็จะค่อยๆดีขึ้น จะฟื้นคืน และก็จะค่อยๆคลี่คลายจากสถานการณ์ที่แย่ๆได้จะหลุดพ้นจากความกดดันทั้งหลายไปได้ ก็จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ ตัวของชาวมีนเองก็จะได้สะสางอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยจะทำให้เราต้องเหนื่อยบ้าง หนักบ้าง แม่หมอก็ขอให้คุณอดทนกันไปก่อนเนาะ เพราะว่าดวงของคุณใกล้ที่จะพ้นเคราะห์ได้แล้วนะคะ ถือว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ที่ดวงจะแย่ ดวงจะตก ดังนั้นค่ะชาวมีน ถ้าในช่วงวันหยุดยาว ในช่วงวันเข้าพรรษานี้ คุณพอจะมีเวลาว่างนะคะ คุณก็อาจจะลองหาเวลาไปทำบุญสะสมบารมีกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความราบรื่นที่มากขึ้น เอาละค่ะ ใดๆก็ตาม หมุดหมายสำคัญของคุณก็คือวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะมีตัวช่วยเข้ามาทำให้ชีวิตมีความสะดวกสบายและง่ายมากขึ้นนะคะ ด้านการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีน โคจรอยู่ในเรือนการเงินค่ะ ก็แปลว่าจังหวะเวลานี้ คุณจะยอมทุ่มเททุกอย่าง เพื่อที่จะมีรายได้ มีเงิน มีผลประโยชน์ตอบแทนที่มากขึ้น และข้อดีก็คือในเรื่องของผู้หลัก ผู้ใหญ่ เจ้านาย ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ พร้อมที่จะชี้แนะแนวทางให้ ภาพรวมการงานของชาวมีน ถือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ก้าวหน้า ขยับขยายได้สำเร็จ แต่เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณมีดาวหลายดวง ไปโคจรอยู่ในภพอริค่ะ ทำให้ชาวมีนจะต้องไปวุ่นวายกับเรื่องอื่นๆ หรือเรื่องของคนอื่น มากกว่าที่จะมาโฟกัสมาสนใจในงานที่ทำ ในส่วนคนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจนะคะ เดือนนี้ถ้าอยากจะเพิ่มยอดการค้าการขาย คุณก็ต้องเน้นไปที่วาทศิลป์ การใช้การเจรจาต่อรอง เรียกลูกค้า เป็นหลักเลยนะคะ ด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีน ตอนนี้ก็ยังโคจรเสียร่วมกับดาวศุกร์ค่ะ ก็แปลว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณอาจจะไม่ค่อยดีนัก หลายคนก็จะมีรายจ่ายเข้ามามากกว่ารายรับที่ได้ และในบางคนก็มีเหตุการณ์ให้ต้องเสียเงินเสียทอง ตรงนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณใจเย็นๆก่อน เพราะว่าดาวการเงินของคุณจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาในวันที่ สิบแปด สิงหาคม และเมื่อถึงตอนนั้น เรียกว่าการเงินการทองจะกลับมาเฟื่องฟู จะกลับมาสะพัดอีกครั้งค่ะ จะมีให้ได้ใช้จ่ายอย่างคล่องไม้คล่องมือมากขึ้น เอาละค่ะชาวมีนใดๆก็ตาม เราก็อย่าลืมว่าคุณยังมีดาวพระเกตุโคจรอยู่ในภพปุตตะนะคะ ก็ถือว่าชาวมีนจะยังมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ ดังนั้นเนาะใครที่กำลังลุ้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็นับว่าคุณจะมีลุ้นถูกรางวัลอยู่นะคะ ด้านความรัก ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ความรักของคุณในเดือนนี้ อาจจะมีความไม่สมหวัง ไม่ได้ดั่งใจเข้ามา เพราะว่าตัวของคุณเองช่วงนี้ก็จะหงุดหงิดได้ง่าย อารมณ์เสียได้ง่าย บางทีจะเกิดอาการหัวร้อนขึ้น จนทำให้มีคำพูดที่ไม่ดี ไปพูดใส่แฟน หรือคนรักก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนาะคุณจะต้องระวังให้ดี เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจา ที่อาจจะไปสะกิดไปแทงใจฝั่งตรงข้าม เอาละค่ะหลายคู่นะคะ บอกเลยอยู่ดีๆ ก็จะขุดคุยเอาเรื่องเก่าๆ กลับมาทะเลาะกันใหม่ ซึ่งดวงความรักของคุณกว่าจะกลับมาก้าวหน้าสดใสได้ ก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนกันยายนนะคะ ด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เอาละค่ะ ใครที่ต้องขับรถไกลๆนะคะ ทั้งคนที่ขับรถไปเที่ยว ขับรถกลับภูมิลำเนาต่างๆนะคะ ก็ต้องตรวจสอบเช็คสภาพความพร้อมของเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางกันนะคะ ส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนาะช่วงนี้ ชาวมีนก็อาจจะมีอาการเกี่ยวกับการปวดศีรษะปวดไมเกรนนะคะ บางคนก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องการที่นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออาจจะมีความเครียดสะสมก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ แม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนามีนราศีมีนทุกคนทุกท่านนะ ขอให้คุณประสบกับความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ และก็มีความสุขในทุกๆวัน เอาล่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ